สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับมอสครับนะครับก็ในช่วงคุณขอมาเราจัดให้นะครับอยู่กับน้องชินนิ่งนะครับเกมเมอร์นะครับมอสครับคิแรงตีเร็วนะครับ ก็คิแรงตีเร็วนะครับพี่ก็จัดเกียร์ไว้เรียบร้อยแล้วจริงๆพี่จะรีวิวมอสครับอีกรอบนึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า skin ใหม่ใกล้มาพี่ก็ว่าจะรีวิวอยู่พอดี จังหวะสุ่มคอมเมนต์ได้เจอครับก็ใช้เป็นเกียร์นี้นะครับใช้รองเท้าว่องไวนะครับเข็มทอนะครับดาบการต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับดาบทำลายล้างแล้วก็วิญญาณสีโลหิตนะครับอันนี้แรงแน่นอนแล้วก็เซตเนี้ยคิ 70% นะครับมีดูดเลือด 15% นะครับ แล้วก็คุณสมบัติของใบมีดแห่งความสิ้นหวังเนี่ยเมื่อศัตรูติด stun เนี่ยจะเพิ่มความแรงอีก 15% นะครับแล้วมอสคาร์ฟเนี่ย skill ที่2ก็เวลาเขาปาติด stun กับกำแพงเนี่ยโคตรนานเลยครับตอนเนี้ย แล้ว skill แรกของมอสคาร์ฟเนี่ยก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีเข็มทอเนี่ยก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี 30 นะครับใบมีด 25 นะครับแล้วอันหลังเนี่ย40 แล้วก็บวกคุณสมบัติพิเศษอีก 35 ซึ่งเร็วมากแน่นอนครับรองเท้าก็บวกความเร็วในการโจมตี 15 นะครับ ความแรงก็จะมาจากใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับแล้วก็ตัวนี้การต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับดาบทำลายล้างแล้วก็ตัวนี้อีกด้วยครับ แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษของเข็มทอที่เป็นสายฟ้าวิ่งแป๊บๆอีก 125 นะครับเมื่อคีเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น 250 ครับ เอางี้เรามาเริ่มเกมกันเลยครับจริงๆอ่ะเมื่อกี้พี่อัดไปรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ครับเกมเพิ่ง7นาทีเองครับ พอฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เกมเพิ่ง7นาทีพี่ก็เลยต้องอัดคลิปใหม่ครับเนี่ยครับอย่างที่บอกครับบางที ก็ต้องอัดใหม่เหมือนกันครับ คือลงไปก็ไม่สนุกอะครับ7นาทียังไม่ทันได้ดูอะไรเลยอะกดยอมแพ้ไปแล้วเพิ่งฆ่าไป3ตัวเองครับ อ่ะ ก็เลือกพี่มอสครับนะครับพี่ก็ใช้ skill จู่โจมนะครับเพื่อพี่จะวิ่งไปดักหน้าแล้วก็ปา skill นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไงครับ ชื่อ Chining Gamer นะครับใครอยากร่วมสนุกนะครับก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าอยากให้ตัวต่อไปพี่เล่นตัวอะไรเล่นแบบไหนนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย ชื่อน้องเขาชื่อ Chining Gamer นะครับ เหมือนน้องเขาจะเปิดช่องหนังโป๊นะครับเราก็เข้าไปติดตามน้องกันได้นะครับเผื่อน้องเขาจะมีหนังโป๊ให้ดูนะครับก็ว่าไปนั่นนะพี่เฮ้ยแต่ถ้าน้องลงดู ถ้าน้องลงพี่ไปดูจริงนะเว้ย ถ้าน้องลงพี่ไปดูจริงจริง <laughs> ก็ฝั่งเรามียีซันชินนะครับมีฟังโก้มีมอสครับมียูโดรามีบาร์มอนนะครับทีมฝั่งตรงข้ามมีฟังโก้นะครับบูโน่ยูโดราไลลาลูกาดนะครับซึ่งอย่างที่รู้ครับพี่อัดคลิปสดนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยถามว่าต้นเกมสนุกไหมสนุกครับกำลังสนุกสนุกเลยกดยอมแพ้ถามว่าให้พูดเหมือนเดิมเหมือนเกมที่แล้วได้ไหมก็ไม่ได้ครับมันคนละเกมกัน รอเลยครับรอ รอบนี้พี่อาจจะกากโดนย่ำยีก็ได้อาจจะโดนฟังโก้กระชากหัวไปรัวๆโดนยูโดราผ่าหัวลั่นก็ได้เพราะยูโดราแม่งน่ากลัวชิบหาย คือยูโดราสำหรับมอสคราฟเนี่ยน่ากลัวมากครับเพราะว่ายูโดราเนี่ย skill แรงมากครับแล้วมอสคราฟเลือดน้อยครับมอสคราฟเลยแหละครับถ้าโดนยูโดราเข้าไปเนี่ย เราก็วิ่งเลนกลางครับเพราะว่าส่วนมากตัวยิงอ่ะเขาก็จะปล่อยให้ตัวยิงไปเลนกลางอยู่แล้วครับไอเทมชิ้นแรกเนี่ยก็ออกตัวนี้แล้วกันครับมีดล่าสัตว์นะครับก็คือมีดฟาร์ม creep เนี่ยบวกคุณสมบัติการโจมตี creep 20% นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็ดูลายนะครับ creep เราเนี่ยจะเดินมาชนตรงกลางน้ำพอดีครับเราก็กะจังหวะเพื่อที่จะใช้ skill หนึ่งกระโดดเข้าไปแล้วก็ยิงรัวๆครับอย่างนี้เป็นต้นครับปุ๊บอ้าวแล้วไปล็อกเป้ายูโดลาพอดีครับ ยูโดลาเดินมาครับเนี่ยเราก็ยิงใส่ยูโดลาไปครับยูโดลาเขาก็หลบครับเราก็ไม่สนครับ เราก็ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับเขาช็อตเรายิงครับเขาช็อตเรายิงครับโอ้ยมีบูโน่มาต้องสนแล้วครับ ทำไมทำกันอย่างนั้นล่ะ แหมแค่นี้ก็พาผัวมาด้วยนะครับ โอ้ยเจ็บเลย กด regen ก่อนครับโอ้จะฟาร์มไม่ต้องฟาร์มกันเลยครับเจอผ่าหัวเข้าไปขนาดนี้ ขยงเลยครับ เนี่ยครับถึงบอกครับกลัวยูโดลาที่สุดเลยครับ กลัวยูโดลาพาผัวมาครับเมื่อกี้ <laughs> ฟาร์ม creep ก่อนครับ นี่แทบอยากจะออกของ regen เลยแหละ ก็ได้เลือดจาก creep มา173นะครับ creep ข้างป่าเนี่ยเวลาฆ่าเราจะได้เลือดด้วยนะครับก็ยืนอยู่ในป้อมนั่นแหละกลัวครับ เนี่ยดูเด็ก creep ตายไปตัวหนึ่งเลยอ่ะไม่ทันเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะออกไปแล้วเจ็บไม่เอาดีกว่าครับ ยิง creep ข้างป่าสบายใจครับได้เลือดด้วยครับกระโดดเข้าไปครับ บูโน่ลงไปล่างแล้วครับ ก็ 1-1 กับยูโดลาแล้ว แต่ก็ยังอันตรายอยู่ครับสำหรับยูโดลาครับดูดิ พี่เขาผ่ามาก็หน้าสั่นทุกทีครับ หามุมยิงใส่ยูโดลาครับนี่แน่ มาอีกแล้วเห็นไหม ไอ้เจ๊หัวฟ้านี่ชักไม่ได้เรื่องแล้วเอาหอกเสียบหน้าไปสักทีดีไหม ยิงครับหามุมยิงเข้าไปครับเขาก็หามุมมาช็อตเราอีกเดี๋ยวดูดิ โอ้ชีวิตน่าสงสารโอ้ยเจ๊ทำไมเจ๊เล่นแรงแรงอย่างเงี้ย นั่นสายฟ้านะ นี่มอสครับนะไม่ใช่ลูฟี่จะได้ไม่กลัวสายฟ้านะครับ ยิงเข้าไปครับ ยิง หาเลือดครับ เลือดกระเซ็นไปเยอะครับ โหนี่ต้นเกมลำบากมากเลยครับดูดิชีวิตลำบากครับต้องอยู่กับยูโดลา นี่แน่ปาคีเข้าไปเอาดิ นี่แน่ มาสิ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เก็บกดครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกของได้เยอะก่อน ไอ้เจ๊หัวฟ้านี่จะโดนวิ่งไล่แทงแน่นอน
Initiate retreat.
ก็ตาม step ไปเรื่อยๆครับก็ฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตัวสายยิงครับช่วงต้นเกมก็หน้าที่เขาก็คือ ฟาร์มนั่นแหละ เนี่ยดูดิ อุตส่าห์หลบหลังป้อมนี่เนี่ย <laughs> แอบยิงทะลุไปครับ นี่เนี่ยหลบไปแล้วไปฆ่า creep คุยกับ creep ก็ได้ครับ ไม่สนหรอก นี่เราก็ได้รองเท้ามาแล้วครับเราก็ได้ของออกที่จะเป็นเข็มทอแล้วครับปาครับปาเข้าไป ไอ้เจ๊หัวฟ้ามันดันช้าครับ ยูโดราดันช้าอยู่แล้วครับนักเวทครับ แต่ก็เขาก็ดันเรื่อยๆแหละ ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลืออะไรล่ะ ยังช่วยตัวเองไม่รอดเลยเนี่ยอยากจะฆ่าเขาอยู่แต่โดนผ่ามาก็หัวทิ่มเมียดูดูดิดูดิดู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 ยายเจ๊มันเล่นเลย ยูดูลามันช่างโหดเหี้ยมเยี่ยงนักครับ ยูดูลาเรามาครับ ติดป้อมไหมครับ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว คอมโบกันไม่ดีครับ เราต้องฟาร์ม creep ป่าต่อ ไม่เป็นไรครับต้นเกมครับยังไม่มีอะไรครับ ยูเดลาเขามีสั่นไหวกระโดดหนีไปด้วยครับเลยยิ่งไม่ทันใหญ่เลยอ่ะ ดึงดึงดึงฟาร์มเข้าไปเรื่อยๆก่อนครับ นี่ครับเราอาศัยว่าเราปาไวครับ โดน first blood ไปแล้วครับ ปาเข้าไปครับทะลุโดนยูทลาด้วยครับเล็งเป้าหมายอย่างแม่นยำครับ
Our turret is under attack.
เป้าหมายอยู่ที่ 11 นาฬิกา นี่แน่ ฟาร์มต่อครับ เห็นไหมเกมที่แล้วยังโหดเหี้ยมเลยเกมนี้ต้องมาต๊อกต่อยฟาร์มอยู่ในป่าเพราะเจอยูโดราผ่าหัวเนี่ย ชีวิตน่าสงสารขนาดไหน ดูดิ จะออกไปยังไม่กล้า เดี๋ยวปัดออกกันเวทแล้วนี่ จึ๊บ คลิปตายแล้วครับ
Is under attack.
ไป ยังอีก นี่แน่ <laughs> เราก็ล่อปลาเขาไปเรื่อยนะนี่แน่มาเด มาสิ ทำอะไรไม่ได้ก็ปาเข้าไปเรื่อยๆครับ ไม่คือเข้าไปแล้วโดน stun เห็นปะเขารอจะ stun เราเรื่อยครับ นี่ไงครับยูโดลายูโดลาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย
Our turret is under attack.
เหมือนเราโดน ulti สองทีหรือเราคิดไปเองวะ นะหรือว่าจังหวะเขากด ulti แล้วเขาโดน stun เขาเลยกด ulti อีกทีนึง ใช่เปล่า เมื่อกี้เราตาฝาดใช่ไหม ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ก็จริงๆก็มีเต่าอยู่ข้างๆนะ ซึบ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  ถามว่าอยากได้เต่าไหมอยาก ได้ป้อมก่อนครับหวดครับเนี่ยดูความสามารถของมอสคราฟนะครับดูการโยกป้อมนะครับโหบูโน่มาครับ หัวยูโดลามาครับ นี่ครับ ปาเสียบคู่เลยครับ มาแล้วครับมานี่ดีกว่าครับ เรามีเข็มทอแล้วครับเราไวแน่นอนครับ เพราะว่ามอสคราฟเนี่ยการโจมตี5ทีแล้วติดคีเนี่ยง่ายมากเลยครับดูดิเห็นปะ คุณสมบัติของเข็มทอนี่ขึ้นรัว
Ally has slain the turtle.
ๆมา เลนกลางครับก็มีบูโน่ครับกับยูโดลาครับกระโดดไปข้างหลังครับแล้วก็ปาเข้าไปครับ เสียบเข้าไปครับ ปล่อยให้เขาหนีไปครับปล่อยให้เขาหนีไปครับปล่อยให้เขาได้ใจไปครับนี่ครับบูโน่เอานี่ไปครับคอกายสิทธิ์ <laughs> ไม่ตาย เสียดาย อุ้ยป้อม
Your team destroyed a turret.
ฟังโก้ตีได้มาครับอยากได้ป้อมครับแต่ยิงป้อมไปโดนทะลุโดนยูโดลาครับ หวดเข้าไป หวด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  หาเงินก่อนหาเงินก่อน พี่ม่อนแทงให้ผมทีดิครับพี่ม่อนรู้หน้าที่หน่อยดิ ผมก็บอบบางพี่ม่อนก็แทงให้ผมทีดินี่แหละผมได้รูนด้วยครับ ขโมยพี่ม่อนมาครับ ทำไมเราเป็นคนนิสัยดีขนาดนี้ใช่ไหม นี่ครับ วิ่งไปเลยครับ ปาจะปาให้ถอยหลัง เขาก็โดดก่อนครับ อาลูกาดครับ ข้างล่างมีบูโน่ครับปาเสียบหัวบูโน่ไปทีวะ ซึบซึบ
Launch attack.
กระโดดหลบไปแล้วครับ มีบาร์มอนมียูโดลาโอ้มี
Request backup. You have been slain.
โอ้โหนี่แหละครับยูโดลา
Request backup.
ไม่น่าซ่าเลย เล่นมอสคราฟแล้วไม่อยากเจอยูโดลาเลยครับแรงมากครับ ดูเลือดที่เลือดมอสคราฟครับ 4,000 เอง เลือดน้อยครับแล้วเมื่อกี้เลือดเราเหลือไม่ถึง 4,000 ด้วยครับโดนยูโดลาเข้าไป1 combo นี่ ลาโลกเลยครับกลับบ้านเก่าเลย วิ่งไปใหม่ครับเลนกลางมีไลลาครับ ไลลากดป้อมเราไปแล้วอ่ะดูเดสกอร์2-6อ่ะชีวิตน่าสงสารขนาดไหนนะครับ
Turret has been destroyed.
เอาวะ เขาบอกว่าเรายังมีวันพรุ่งนี้ครับ ไว้แก้แค้นกันใหม่ได้ครับ10 ปียังไม่สายครับ นี่คลิปแค่9 นาที มีเวลาอีกตั้ง10 ปีโอ้ยบูโน่ครับโอ้บูโน่ไปอย่างไวเลย ไอเราก็จะฟาร์มกันอย่างเดียวเลยนะมาแล้วครับไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้เราเพิ่มวิ่งไวครับ แล้วก็มีดูดเลือดแล้วทีเนี้ย โอ้บูโน่ลงไปฆ่าตรงกลางอ่ะ
Our turret is under attack.
ปะ
Turtle resurrecting soon.
เราต้องไปช่วยเพื่อนเรามั่งแล้วล่ะ โหมาครบเลยอ่ะ มาครบไม่ว่าน่ากลัวชิบหาย เนี่ยดูดิ ปาฟังโก้ติดกำแพงไว้ก่อนครับแล้วก็สับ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 ครับสับสับเข้าไปครับสับสไครเลยนี่สับสับสับ เอาปาคีบอีก ชีวิตทั้งน่าสงสาร ตีเต่าครับ มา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 นี่ครับจู่โจมมันดีอย่างนี้ครับนี่ครับจู่โจมจู่โจมจู่โจมครับ วิ่งไล่ยิงครับสำหรับมอสครับจู่โจมนี่ วิ่งวิ่งล่อนเลยอะ <laughs> ไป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 เดี๋ยวก่อนยังไม่โหดพอต้องออกใบมีดแห่งความสิ้นหวังก่อนครับ ใจเย็นๆครับเกมยังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งนับศพนูบนะครับนี่เห็นป่ะ มีคุณสมบัติสีขาวขึ้นเห็นป่ะ250นี่แรงอยู่นะ มันก็จะแรงขึ้นไปเรื่อยตามความแรงของเราด้วยครับ นี่ครับดูการถ่ายป้อมของเรานะครับ
Killing spree.
การถ่ายป้อมเราเริ่มโหดเหี้ยมขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการที่มีไอเทมเพิ่มมาแค่1ชิ้นเอง ยิงยิงยิงครับยิงครับยิงครับไม่มีใครสนใจเราเราก็ยิงครับโอ้ยยูโดลามาอีกแล้วเกลียดยูโดลาไม่เอา โอ้โหดูหนียังไม่รู้จะหนีไปไหนเลยอะ
Request backup. Initiate retreat.
ไม่น่าเลยไม่น่ารีบกดกระโดดเลย <laughs> สะเทือนใจครับ อีก1,200ครับเราจะได้ใบมีดแห่งความสิ้นหวังครับ ฝั่งตรงข้ามก็สตันเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังโก้บูโน่ยูโดลานะครับมีไลลาตัวเดียวเองมั้งที่มีสตันนะฝั่งตรงข้าม อ๋อมีไลลากับลูกาดนะครับ สตันทุกตัวเลย
Request backup. Shut down.
วิ่งไปใหม่ครับตรงกลางมีนัวอีกแล้วครับเราต้องปาหอกเข้าไปช่วยเพื่อนครับเผื่อจะช่วยได้ครับสึบครับโอ้โห นี่แหละผ่ากล่องดวงใจเลยครับของยูโดลาครับ ต้องวิ่งตามไปครับพี่ฟังโก้วิ่งหนีอย่างไวเลยครับโอ้โหไม่ไหวครับ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวปาเข้าไปก่อน
You have slain an enemy.
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
Our turret has been destroyed.
เจ็บ ได้ฆ่ามาอีกหนึ่งตัวครับ กับการปามั่วของเราไปเมื่อกี้ครับเหมือนมีไลลากำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากบาร์มอนครับโอ้ไม่รอด บาร์มอนแม่งก็จะโหดไปไหนก็ไม่รู้ mega kill แล้วครับ วิ่งลงมาเลนล่างครับ ปาก่อนจริงๆเราอยากได้หลอดแล้วเนี่ย พี่ม่อนเอาไหมนี่ชวนพี่ม่อนตีหลอดเลย ชึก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 เราตีแรงอ่ะตีไวด้วยอ่ะแต่กลัวตีนมาชิบหายเลยอ่ะ นี่ไงมาแล้วชิบหายแล้วตีน
Turtle resurrecting soon.
บูโน่มาครับบูโน่มาครับนี่ไง บูโน่อยากเอาเหรอ ได้สิ นี่ป๋าห่อเข้าไป โดนแน่นอนโดนแน่นอน
Killing spree.
คอขาดไหมล่ะ กระโดดถอยหลังมาแล้วเสียบครับแล้วก็ปารัวๆครับปารัวๆครับโยกเข้าไปปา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  skill เข้าไปอีกครับนี่ครับ triple kill ครับ บอกแล้วครับมอสครับผู้โหดเหี้ยมนะครับได้ใบมีดแห่งความสิ้นหวังมา อย่างแรงอ่ะ
Slain Lord.
แต่ก็กลัวยูโดราอยู่ดี <laughs> พี่ก็กลัวยูโดราอยู่ดีแหละแม่ง ไม่รู้จะแรงอะไรนักหนา ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับโอ้จริงๆมันต้องออกเป็นดาบทำลายล้างไม่ใช่เหรอ แล้วมันออกมาเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับออกเป็นอะไรก็เอาครับ โยกเข้าไปครับปาปาปาเข้าไปครับปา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 ครับจึกจึกครับปาหัวลายลายครับสึบครับ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ นี่ครับเอานี้เพิ่มความแรงอีกครับเรายังไม่แรงพอครับอูอลูกาดมาครับอลูกาดอลูกาด นี่ครับหน่วยจู่โจมครับหน่วยจู่โจมมาแล้วหน่วยจู่โจมมาแล้วเอาบูโน่ทำอย่างนี้ก็สวยเลยครับสวยเลยครับบูโน่ โอ้ยทำไมมันไปยิงฟังโก้อะนี่แหละน่ากลัวมาแล้วยูโดลาโอ้โห
Your team destroyed a turret.
ขนาดกระโดดหนีมาแล้วนะเมื่อกี้ ยังไม่รอดพ้นความอำมหิตของยูโดลาเลยครับ ไอเทมชิ้นสุดท้ายเราเป็นอะไรวะอ๋อมันเป็นอันนี้อ่ะ ไม่เป็นไรครับออกอันไหนก่อนก็ได้ครับอันนี้ก่อนก็ดีเหมือนกันครับตีไวครับ คือมันเลือกอันนี้มาแล้วไง แล้วไข่300มันก็จะได้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ใครเอาอีหัวฟ้านี่ออกจากเกมไปที โดนยูดาราฆ่าไม่รู้กี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้โหฟังโก้ไอ้อ้วนเราโดนล่ากเข้าไปยำครับ โหนอนหมดสภาพเลย ไปแล้วครับกระโดดไปใหม่ครับ ปาผ่ากลางวงเข้าไปก่อนครับอย่างน้อยตัดเลือดช่วยทีมไปครับสืบครับ มีคนกระโดดตามมาครับปาสวนกลับไปเลยครับ อุ้ย
Enemy double kill.
โดนลูกบอลสวนกลับมาเหมือนกันครับ
Triple kill.
บาร์มอนมาที่หลังครับมาแล้วครับบาร์มอนเข้ามาปั่นกลางวงไลลาจะรอดไหมครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ บาร์มอนถึกชิบหายเลยครับแต่โดนยูดาราก็ไม่ถึกเหมือนกันแหละ
Killing spree.
ตายครับ
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
ทำไมมันขึ้นแบบนี้ล่ะ
Our inhibitor turret is
ก็มียูโดลามีอลูกาดครับมีฟังโก้ดูฟังโก้โดนลากไปอีกแล้วดูดิ โอ้ ฟังโก้ครับฟังโก้ต้องถอยแล้วครับนี่ครับมีบูโน่เตะอัดกลับมาให้ด้วยครับบูโน่ใจดีครับโอ้โหแต่ยูโดลาไม่ใจดีเลยครับ ยูโดลานี่เจ็บปวดทุกดอกครับ
Enemy rampage.
ปาอัดเข้าไปครับ
Has been destroyed.
เผื่อจะมีใครบาดเจ็บล้มตายบ้างครับปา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 ครับ สตันเข้าไปดิสตันเข้าไปดิ ปาปา ขอสักตัวเถอะปาปาปา โดนบูโน่ครับฆ่าเมียได้ผัวมันโมโหครับ
Shut down.
ก็ออกอันนี้ไปเลยครับเพราะว่าในเมื่อมันทับขนาดนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปออก ดาบทำลายล้างที่หลังสุดครับพี่บามอนมาครับ เกมเกือบแพ้ไปแล้วอะโอ้โหบามอนแม่งตบอะไรไม่มีเยื่อใยเลย ตามไปฟันนี่ครับอลูกาดหนีครับหนีครับ ยีซันชินมา ฝังโก้ก็มา อีก8วิครับ เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
Lord resurrecting soon.
บูโน่ก็ยิงแรงครับบูโน่เนี่ยเป็นตัวที่ตีแรงแล้วดูไอเทมบูโน่ได้ออกเจาะเกาะออกตีไวอ่ะ
Retreat.
ไม่รู้จะโหดร้ายกันไปไหนครับคนพวกนี้ เอาปาไปไหนเรายังเล็งไม่เสร็จเลย หลุดมือก็ปาไปเลยมียูโดลาอีกแล้ว ยูโดลานี่เนี่ยปาตูดยูโดลาก่อนครับโหดูมันหันมาผ่าเราอ่ะดูดิ
You have slain an enemy.
ปาปาปาฟังโก้ปาปามาดิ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  มาดิอัดกำแพงไว้มาปาเรียบร้อยแน่นอนฟังโก้ไปไหน เอาสิเอาสิมีทุบเหรอมีทุบปามา
You have slain an enemy.
เราเห็นเมื่อกี้ครับ
Ally has slain the turtle.
เราเห็นบูโน่ครับโอ้บูโน่ตายแล้วครับ จะกระโดดออกไปติดอีก ยีซันชินครับยีซันชินเราดันบ้านบนครับเอสด้วยครับยีซันชินจะเอาจบครับ พี่ยังมันอยู่เลย <laughs> พี่ยังมันอยู่เลยยีซันชินจะจบแล้วอ่ะ ป่าเข้าไปครับ ยังไม่ได้ดาบทำลายล้างเลยครับออกไอเทมชิ้นสุดท้ายก่อนที่ ยิงจะรีบไปไหนแพ้ช่างมัน
Your team destroyed a turret.
มาแล้วครับไอเทมชิ้นสุดท้ายครับดู damage ของ มอสครับตอนนี้ครับ592ครับ กะปาทีนี่ไส้แตกเลยอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนของอันนึงครับเดี๋ยวขายรองเท้าออก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้ได้เงินเยอะๆก่อนครับ
Request backup.
เราก็ดัน creep ขึ้นไปครับแล้วก็มีบาร์มอนครับตีหลอดอยู่ครับจริงๆเราขายรองเท้าได้ครับเพราะว่าเรามีเข็มทอกับการต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับซึ่งทำให้ตัวเราเนี่ยวิ่งไวอยู่แล้วครับ
Request backup.
แรงครับ ทำหน้าที่ของการตีแรงหน่อยครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาได้ครับนี่ครับ
Has slain Lord.
ขายรองเท้าเลยครับ ไอเทมที่จะช่วยตีแรงครับ นี่ครับพี่วายุครับฟังโก้ก็ฟังโก้เหอะบอกเลยครับ ไลลาวิ่งหนีไปครับมีอลูกาดจะเข้ามาเสียบครับเสียบครับเสียบครับ ป่าครับป่าครับป่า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 เข้าไปกระโดดครับหวดครับ double kill มาแล้ว เราไม่ได้ไลลาเสียดาย ถอยครับถอยครับ เราเป็นคนนิสัยไม่ดีครับโอ้เพื่อนจะบวกอ่ะไม่ได้ครับเพื่อนบวกเราต้องบวกครับมีบูโน่ครับบูโน่ยืนกวนตีนครับ ไอ้สองผัวเมียที่ทำเราไว้เจ็บปวดครับเราต้องไปดักฆ่ามันครับ ป่าครับป่าเข้าไปปามันยังในบ้าน มันจะบ้าคลั่งอะไรขนาดนั้นถอยแล้วถอยแล้วเจ็บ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  เจ็บเว้ยเฮ้ยเจ็บ <laughs> โดนเมื่อกี้ครับโดนบูโน่นั่นแหละนี่เนี่ยปลาดูดเลือดก่อนดูดเลือดก่อน นึกว่าฟังโก้ลากติดครับ ฟังโก้ลากติดนี่มีมันอะ โยครับโยครับปลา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 ครับนี่ครับดูความแรงของการปลา จบเกมแล้วครับ Victory นะครับ เกียรติยูโดลา <laughs> ยังไม่จบนะครับยังไม่จบกับยูโดลานะครับ ก็ขอบคุณนะครับน้องชินนิ่งเกมเมอร์นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมสนุกกันในคลิปพี่นะครับแล้วก็ใครอยากให้เล่นตัวต่อไปเป็นแบบไหนตัวอะไรนะครับบอกเกียร์ให้ก็ได้ครับบอกเกียร์มาเลยก็ได้ครับอันนี้เขาไม่ได้กำหนดเกียร์มาเขาบอกมอดครับขี้แรงตีแรงเร็ว ก็ จัดให้ตามนี้นะครับก็มาขายรองเท้าออกวายุนะครับเพื่อให้ตีหนักขึ้นนะครับก็เนี่ยฆ่าไป13ตาย6นะครับ assist 3นะครับทำไมเราไม่รักเพื่อนเลยเราไม่ช่วยใครเลยใช่ไหมก็ถ้าเกิดฆ่าเยอะมันก็จะไม่ได้ assist ครับถ้าเกิดฆ่าน้อยเนี่ยมันก็จะเป็น assist นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ